สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาเจอกับต้น แคป่าหรือว่าแคดอกเหลืองกำลังออกดอก แต่มีทั้งดอกแล้วก็ ฝักเลยครับแต่ว่ามันอยู่สูง ดอกก็จะเป็นดอกสีเหลืองทรงกรวย ส่วนฝักก็จะเป็นฝักทรงกระบอกคล้ายๆฝักคูณนะครับ แต่มันจะมีดอกที่ร่วงลงมา นี่คือลักษณะ ผิวเปลือกลำต้น บางคนเขาก็เรียก แคหัวหมู แต่ทางท้องถิ่นภาคเหนือเขาจะเรียกว่าแคดอย นี่เอาไปกินได้นะครับดึงไส้ออกแล้วก็ ล้างให้สะอาด ลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าเอาไป ทำแบบไส้อั่วครับเอาหมูยัดเข้าไปข้างใน สับหมูเป็นบะช่อยัดเข้าไปข้างในแล้วก็ พับกลีบแล้วก็เอาไปนึ่ง คนที่เคยกินเขาบอกมันจะมีรส ออกขมนิดๆ โดยทั่วไปก็จะเรียกแคป่าหรือว่าแคดอกเหลือง บางท้องถิ่นก็เรียกแคดอย แคหัวหมู ครับก็เก็บเป็นภาพวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม สำหรับท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของธรรมชาติป่าไม้ต้นไม้ ที่มีอยู่ในป่า ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ